โอเคนะว่าอันนี้เราอยู่ในแมปภัยพิบัติ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เน็ตตกอับ คำเตือนภัยพิบัติ ยิงเก็บให้ห่างจากไฟ อะไร ไฟไหม้เลยไง แล้วให้แบบมาดาวน์โหลดแป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้เน็ตและทุกอย่างก็น่าจะกลับเข้าสู่สภาพปกติ รถทางพระจันทร์บาน ไอตัวละครนี้ผมเหมือนเคยเห็นนะ เขาจะชอบใช้กันเพราะมันตัวโคตรจะเล็ก ก็เล็กจริงอะ อันนี้ผมปิดลองใช้ไมค์ใหม่นะ ไม่รู้ว่ามันจะดีเปล่า ไมค์นี้ก็ราคาไม่แพงหรอก 39 อันนั้น 99 เพราะว่าในหูฟังอันนี้ผมไม่ได้ยินเสียงเกมแม้แต่นิดเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวมาลองกันว่าเกมต่อไปเป็นเกมอะไร อันนี้เป็นสุ่มดับภัยพิบัตินะ อันนี้ก็จะมีตารางบอกด้วย แล้วก็มีเงินให้เติม แล้วก็มีการเพิ่มภัยพิบัติอยู่ตรงนั้นนะ แต่ผมไม่มีปัญญาเติม ซื้อแอปเปิลหมดแล้ว เอ้ย รหัสเก่าผมชนะเยอะกว่านี้นะ ชนะ ถ้าเอารหัสเก่ามาจะอยู่ที่อันดับ2 <laughs> เล่นมาชนะ300กว่า น้ำตาแทบไหล เหนื่อยมาก อุ้ย เกือบ ขอรถได้ปะ รถคันนี้ขี่ได้ไหม เฮ้ย ขี่ได้ โอ้โห มันแล้ว เหมือนจะไม่ไป ชนคนปุ๊บ ไม่ตาย แต่จำได้ว่าถ้ามันดับชนแรงๆ โอ้ย ไฟบ้านผมกระพริบแล้ว ฝนมันตก ฝนตกหนัก เดี๋ยวมันตกเพราะนี้อ่ะ โอ้ย โอ้ย ใจเย็นๆเอาไว้ เหมือนล้อมันหายยังไงก็ไม่รู้ อย่า คำเตือนดูท้องฟ้าหาที่หลบภัยฝนดาวตก ไม่ต้องครับ เราเป็นคนดี ชาตินี้หัวเราก็ไม่เคยแบก อ้าว มีคนตกลงมาตาย ถามจริง จะเป็นคนชั่วบ้านไหนโดนวะ โอเค ป้ายมันก็สูงนะ อยากจะลองปีนขึ้นไปดูอยู่ แต่ไม่กล้า โถ คนชั่วบ้านไหนจะโดนวะ มันจะออกจากรถไม่ได้ กระโดดไปแล้วเมื่อกี้ กินแอปเปิลในรถอะ รอ แอะ ขอรถคันนั้น ได้ไหม นี่มันเป็นไร ขอรถคันนั้นแล้วกัน ชีวิตเราต้องการรถ อู้ ลูกแล้วเหรอ งั้นรถคันนี้ มันเข้ายังไง อ๋อ ตรงนี้ เจ็ดเก เหมือนไม่กระดิก เหมือนมันไม่กระดิก สุดกำลังละสุดกำลังละ แล้วมันก็ประเด็นก็คือชนะง่ายมาก แล้วก็ติดในแมปนี้แหละ ยังไงเพื่อน เดี๋ยวรอเลยแมปดาวน์โหลดต่อไปเพื่อเราก็มาวิ่งเล่นกัน เดี๋ยวดี อุ้ย ขาวจั่วเลย โร่ง บอกเลยโร่งเอา แมปถัดไป สถานี น้ำมัน วิยาแมปเดิม คันนี้ขอนะ เสียดายนะเพื่อน อ้าว เสียดายด้วย นั่งผิดที่ คันนี้ขอ ผิดที่ คนขับมันอยู่ฝั่งนี้ อ้าว รถมันเคลื่อนไหว ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอ้ย ลำบากลำบน อันนี้มันจะอาจจะทำคลิปดองนะ เพราะว่านี่ผมจะหยุดพักสัก 2-3 วันแล้วค่อยปล่อยคลิปแบบรวดเดียวเลย <laughs> ฝนกด ชิบหาย แบบนี้มันยิ่งไม่มีอะไรหลบ มันไม่มีอะไรหลบ มีแค่ที่เดียวจะปลอดภัย แต่ผมมีแอปเปิลไง ถือเอาเปรียบคนอื่นเยอะ มาเช็ดก่อน เช็ดก่อน อ้าว นี่เช็ด ซื้อมาแพง แอปเปิลมันกินแล้วมันเพิ่มเลือด โอเค ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ได้ อู้ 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 พื้นหาย อู้ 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 อ้าว เอียง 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 เต็มแม็ก โคตร easy บอกเลยแบบนี้โคตร easy ถ้าเป็นพวกฝนฝน เฮ้ย ถ้าเป็นพวกฝนกดนะ คือผมได้เปรียบมาก เพราะว่าผมมีแอปเปิล ดู เล่นไปเลยขี้เลย อู้ สำนักงาน Roblox ผมว่าเราขึ้นไปด้านบนดีกว่า เผื่อสึนามิมาจะได้แบบสบาย เอ้ย ห้องใต้ดินด้วยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวถ้าสึนามิมาห้องใต้ดินมันได้ไหมวะ ไม่เคย ไม่เคย ป๊าบ เอามาเชื่อมกันดีกว่า อย่าตกนะ ตกไปมันก็เสียเลือด ลนหาที่ตาย เอาชวาบ สูงที่สุด สูงที่สุด ใครแอดมาไม่รับ โอ้โห ท่าปีน กระดึบ กระดึบ เฮ้ย ถ้าเป็นฝนกดนะ ซูชิ อ้าว เตรียมตัวชิบหายได้เลย กูไม่โดนเลยนี่หว่า ชิบหายด้านล่างโดนแล้วไม่น่าทัก เฮ้ยแต่มีสะพานเชื่อมอยู่ มันน่าจะลอยได้ มีคนใจกล้าไปปีนนะ ได้ยินที่ถ้าอยู่ตรงภูเขาไฟนั้นก็รอดแล้วนะ มันเสียวตก อุ้ยปลายตีนแล้วพอแล้วอย่าเดินแล้ว นั่นแต่เขาแคบตรงนั้นได้เลย เอาละครับมีคนกระโดดไปเยอะแยะ ตุ้ม แตกแล้วแตกไปหนึ่งคน ต้องระวังมาทับหัวด้วยอ่ะ เชี่ย ทำไมด้านล่างรู้สึกแปะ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  เหมือนมันโดนโอ้โหรัวๆ เฮ้ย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  เฮ้ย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  อยู่สูงนะเฮ้ย โอ้โห ถ้าลงน่าจะลงทัน แต่ไม่เป็นไรหน้ามันน่าจะรอดแล้ว <sighs> มัน easy เกินไป อ้าวติดอะไรเนี่ย สูงเกินไป ตืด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  เฮ้ยเรือนจำว่ะ ตื่นตระหนกในคุก ผมก็ชอบแปลไทยมานะ ถือว่าบางคำมันก็แปลถูกแปลผิด แต่ก็ดีจะได้อ่านง่าย ไม่มีใครพิมพ์คอมเมนต์ไม่มีใครพิมพ์อะไรจริงๆอ้าว แล้วทำไมผมอยู่นี่ ดาวน์โหลดไปเถอะสาธุไม่อยากอยู่นี่ อย่างน้อยถ้าเข้าไปช้าก็ไม่เป็นไรขอแค่ได้เข้า สรุปคือไม่ได้เข้าดาวน์โหลดแมปไม่ทันจบโอเคนั่งรอตาต่อไป อ้าว ผมไม่ได้เข้าไปในแมปแต่มันนับว่าผมอยู่ในแมป แล้วนี่ก็อุตส่าห์นั่งชิวๆนอนเลยหิวเลือดไม่ทันละ ถ้าผมอยู่นิ่งๆกับเพื่อนไม่เดี๋ยวถ้าผมอยู่ด้านล่างละ จะรอดไหม บ้า ถ้าขนาดด้านล่างยังไม่รอดเพราะผมจะไปหลบไหน ได้แต่ยื้อเวลา โนหนึ่งช่วยผมด้วย โอ้โหไอ้นั่นเหยียบมันเหยียบรถถังประจันบาน เฮ้ยเดี๋ยว เอาลวกกันวางให้หน่อยเดี๋ยวตาย โอเค เฮ้ยโคตรโกงโคตรโกงอันนี้บอกเลยโคตรโกง โอ้ย อะไรกันเยอะแยะ เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่าผมชนะต้อง32ครั้ง โห easy แต่เสียดายไม่ได้ไปเอาชุดนักโทษมาเหมือนคนอื่น ไงชุดนักโทษ งับ เลือดเต็มบอกเลยโคตรเกรียน อย่างนี้หน่อยค่อยคุยกันได้ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้องขึ้นที่สูงมาก แต่อยู่ตรงนี้เผื่อไว้ เผื่อมีเหตุการณ์น้ำท่วม ไม่เป็นไรเลือดแค่นี้สบาย คำเตือนฝนดาวตกดูท้องฟ้าหาที่หลบภัย ถ้าเอาอย่างนี้ก็คือ easy อ่ะ โอเค อู้ อู้ อู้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  อ้าว ล่วง บอกเลยมันไม่โกง เคเรือนจำในที่สุดผมก็ได้เล่น เฮ้ยเกือบเมื่อกี้มีใครมาผลักวะ โธ่เราได้เวลาไปเข้าคุกแล้ว เราอยากได้ชุดนักโทษสักกับชุดหนึ่ง คนนี้ก็ใกล้ตายแล้ว แต่เรามีแอปเปิลไง เฮ้ยช่วยเถอะผมอยากเข้าคุก ช่วยถ่ายรูปให้ผมหน่อย นักโทษ247363ติดคุกเฮ้ยผมเป็นระดับทหารนะง่ายมากครับ แค่นี้ประตูก็เปิด ใครเปิดไม่ออกถือว่าโง่ ได้ถ้าผมเอาอย่างนี้ล่ะ คุกบ้านพี่มึงอ่อนขนาดนี้ ความเตือน เก็บหายห่างจากไฟไฟไหม้หรือไง อ้าว เขาถามไม่ไปสมส่วนกันหรือไง โอ้โหต้องมุด โอ้โห เอาดีครับเล่นแล้ว อุ้ย ไฟไหม้หรืออะไร 7K บอกเลยถ้าไฟไหม้บอกเลย มันออกเลย easy มาก เพราะว่ามันแทบจะไม่มีใครตายเลยถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในแบบนี้ ไอชิบหาย ไอชิบหายรั้วไฟฟ้าซะด้วย อ้าวชิบหาย ผมขอโทษครับ ผมคงจะหมดทางหนีแล้ว โดนหนึ่งเอาไงดี ผมว่ามีความหวังแค่เดียวต่อตัวกัน ชิบหายแล้ว ถ้าผมใช้แอปเปิลอุ้ยรั้วไฟฟ้าอย่าลืม ต่อให้มันโดนไหม้แม่งก็ใช้ไฟฟ้าได้ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ ไปแล้วไปแล้ว ไอชิบหายรอดแล้ว เงียบเงียบ อ้าวเหมือนใจสถานการณ์คับขันแต่มัน easy โอเคเอาเกมสุดท้ายพอ มันไม่มีความท้าทายเมื่อกี้คิดว่าจะตายแล้วไปตาสุดท้ายแล้ว จบไวมากอุ้ยผมอยากได้ชุดนี้ว่ะ เดี๋ยวไปหาขอเพื่อนดีกว่า ขอดูบักเพื่อน โอ้อันนี้ก็สูงเกิน ซันนี่แลนด์ ทุ่งข้าวบรณะ มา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  ไม่ได้ว่าจะดูปึ๊บ เค คนไทยรอเฟี้ยว ต้องคิดว่าตัวจากนี้ตายไหม แน่นอนครับตาย มันเป็นคนรอผัก แต่ว่าฉลาดกว่านั้น ไอ้พวกฆาตกร แต่ก่อนผมเคยดูนะ ผมเลยรู้วิธีฆ่าคน ไง เรามีแอปเปิลนะ จะหลอดสักลูกไหมใกล้ตายแล้วนะ ชิบหายแล้วอากาศหนาว แล้วผมจะลงยังไง เอ้ยผมน่าจะผลักเขา โอเค ใกล้กัน ชิบหายแล้วล่วงมาก็เกือบตาย ถ้าเมื่อกี้ขอไม่ทันคือมันตายจริง ชิบแล้วหิมะเข้า อยู่กันเป็นกลุ่มดี สบายแล้วเลือดเพิ่มสบายแล้ว ตืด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  วันนี้เพื่อนตรงนี้เลื่อนไปรถเอาอีกตาหนึ่งแล้วกันบอกเลยแม่ง easy จัดผมกับเพื่อนแม่งเป็นนั่งเต้นกันอยู่ โอ้ยโอ้ย ลืมไปเลยว่าผมมีท่า ท่านี้กี่ Robux วะจำไม่ได้ ท่าโบกมือ อ้าวบังหมด มาตาสุดท้าย ถ้าจะไม่ผิดคือ มีแค่คนเดียวความที่ขี่ได้ แล้วก็น่าจะเป็นความจริง โห เฮ้ยแม่โคจำได้ว่ามันขี่ได้อยู่นะ ไม่กระดุกกระดิก ใครจะขี่ก็ขี่เลย ไม่เอาแล้วไม่คงโอ้ย มุมมองมันกลับหัวได้เกมนี้ เอาใช่ไหม มันบั๊กแล้ว อันนี้ผมหันไม่ได้นะ มันเป็นอีกอะไรก็ไม่รู้เพื่อนผมมันก็เป็น พอผมจะหันปุ๊บมันก็หันออก มันจะหันไปทางขวานะ มันซูมเข้าพอผมหันไปทางซ้าย สุดยอด จังหวะนี้มีความท้าทายเพิ่มขึ้นมากขึ้น หันไม่ได้ครับจังหวะนี้ ใช้ความรู้ easy บ้า เพื่อนนายไม่เป็นนะดูเรา ชิบหาย บ้าเอ้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ โอ้ หันไม่ได้ ลืมไป มัน ว่าแต่มันร้อนไหมวะ